เอาเลยไว้
เอาแล้วนี่อัดแล้ว
เปิด
สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับช่อง YouTube Sor phattanachai สุภูสุคนมื้อนี้อยู่กับผมวิรศักดิ์เด็ก Sor phattanachai เนาะแล้วก็ พลอยรุ่งเพชร พลอยรุ่งเพชรทีเด็ด99ผมบอกกับน้องไว้เบิ่งหนึ่งผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเทียมมือใดมือหนึ่งอ้ายบ่อยู่กรุงเทพแล้วล่ะ อ้ายแบบกลับไปอยู่บ้านเฮ็ดคลิปอยู่บ้านก็ได้นี่เพราะว่าซุมื้อนี้อินเทอร์เน็ตมันก็แฮงกันเด้
ครับ
ตัดสั่งยามมื้อส่งยามมื้อเช้าก็เฮาก็มีประสบการณ์พอสมควรอาจจะไปนั่งเฮ็ดคลิปอยู่บ้าน หลักๆก็อยากจะบันทึกเอาไว้ว่า เดี๋ยวมาถามมึงถือว่าเป็นคลิปสัมภาษณ์พลอยรุ่งเพชรกันแล้วกัน
ครับ
เฮ้ยผมบอกอีสานนี่รู้เรื่องบ่ว่าแบบคนเบิ่งรู้เรื่องบ่วะ เดี๋ยวผมบอกไทยดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ สวัสดีครับพลอยรุ่งเพชร
สวัสดีครับผม พลอยรุ่งเพชรทีเด็ด99ครับ
สัมภาษณ์บ่อย
<laughs>
เอาจริงผมกับพลอยรุ่งเพชรน่าจะเคยเจอกันมาบ้างนั่นแหละ
ครับผม
นะครับเพราะว่าพลอยรุ่งเพชรก็ต่อยที่ราชดำเนินแล้วก็ต่อยที่
ผมต่อยลุมพินีช่อง7ครับ
ลุมพินี ต่อยลุมพินีช่อง7ใช่ไหมถ้าเจอที่ราชดำเนินก็รอช่อง7ตามไปดูเพื่อน
ไปดูพี่ในค่ายเนี่ยครับ
ตามไปดูเพื่อนเพราะว่านักมวยของทีเด็ด99เนี่ยจะโอ้ชกทุกศึก
ใช่ครับ
ชกทุกศึก จะบอกว่าแบ่งศึกแบ่งสายจริงไม่ใช่ทีเด็ด99เนี่ย มีชกทูก็มีนี่
<laughs> มีครับแต่ว่าไม่ใช่มวยค่ายครับ
ไม่ใช่มวยค่ายแต่มาซ้อมที่นี่
ใช่ครับ
ถ้าเป็นมวยค่ายก็จะชกพลังใหม่
พลังใหม่เกียรติเพชรครับ
กับเกียรติเพชร โอเค งั้นผมถามอย่างนี้ให้ถามเอาถามงั้นตอนนี้ พลอยรุ่งเพชรอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ19ปีครับ
19 ปีนะวันที่เราสัมภาษณ์กันนะครับ19 ปี
ครับผม
ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูจะเข้ามาดูตอนพลอยรุ่งเพชรอายุเท่าไหร่แล้วนะ พลอยรุ่งเพชรเป็นคนที่ไหน
เป็นคนที่ยโสธรครับ
บ้านไหนล่ะ
บ้านไซมูลครับผมไซมูลอำเภอไซมูลครับ
ฮะ ไซมูลอำเภอไซมูลเป็นเด็กในตัวอำเภอหรือว่าเด็ก
ครับผม เด็กตัวอำเภอครับ
เฮ้ย
แต่ว่าเกิดอยู่กรุงเทพนะครับ
เด็กโอ้ยนี่เด็กเกิดกรุงเทพด้วย
<laughs>
นะครับแล้ว ก็ต้องถามมาเนาะ
ครับ
เป็น พื้นเพวัยเด็กมันเป็นยังไงบรรยากาศรอบข้างสมัยเด็กๆเรามันเป็นยังไงเราอยู่บ้านนอกเหรอหรือว่าเราอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพเฮ้ยเด็กเทพนี่
ครับ
เฮ้ยแล้วเรามาเจอมวยได้ไงถ้าเราอยู่กรุงเทพ
คือว่า พ่อแม่ผมกลับไปอยู่บ้านครับ
กลับไปอยู่บ้าน
แล้วทีนี้ แล้วมีญาติพี่น้องก็ทำมวยครับ
ทำมวย
ครับทำมวยแล้วทีนี้พี่เขาชวนไปชกมวยครับ
สรุปก็คือโตที่กรุงเทพก็จริงแหละกรุงเทพได้เรียนที่กรุงเทพไหมเนี่ย
เรียนครับ
เรียนถึงตอนไหน
เรียนถึงมเอ้ยป.2ครับ
อุ้ยเรียนนานอยู่นะป.2 แสดงว่าได้รับรู้อะไรเรื่องราวของกรุงเทพพอสมควร
เยอะครับ
เกือบเป็นเด็กเทพไปแล้ว
ครับผม
กลับไปอยู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ค่อยได้ชกมวย
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงตอนได้เข้าไปชกมวยมันเพราะอะไร
ก็ไปดูพี่ในค่ายของ ญาติพี่น้องชกเหมือนกันครับตามเขาไปดูเขาบอกว่าไปดูมวยไหมก็ตามเขาไปดูครับ
ก็ยังเด็กๆอยู่ก็ไปดู
แล้วกลับมา พี่ก็ถามว่าอยากชกมวยไหมผมบอกว่าอยากชกมวย
อยากชก
ก็เลยได้ชกมวยครับ
มันเป็นเรื่อง ปกติเนาะที่แบบอยากชกมวยเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นเด็กผู้ชายเอาตรงบอกซื่อซะ แต่หน่อยเด็กหน่อยผู้ชายเนาะคันเป็นผู้ชายอีหลีเลย มีอยู่2แบบก็คือหนึ่งก็คืออาจจะเล่นธรรมดาซื่อๆเบิ่งการ์ตูนแต่ว่าถ้าผู้ใดที่เบิ่งการ์ตูนพวกแบบการ์ตูนต่อยตีมันก็ต้องมีอยากตีกันอยากชกมวยแหละวะ
แม่นครับ
เป็นยังไม่อยากชกมวย
ชอบครับ
เอาจริงๆทำไม
ก็เห็นพ่อต่อยแล้วก็ต่อยตาม
โอ้ยต่อยตามพ่อโอเคกลับมาที่พลอยรุ่งเพชร แล้วมีการ์ตูนอย่างนี้ดูการ์ตูนแรงบันดาลใจในการชกมวยไม่ได้ดูเลย
ไม่ดูไม่ดูไม่เคยดูการ์ตูนครับไม่ชอบ
แรงบันดาลใจในการชกมวยนี่คือเห็
ครับ
นเขาชก
ครับ
แล้วอยากชก มันเอาจริงทำมองกันไปมันแปลกเพื่อนดีว่าเป็นอย่างเด็กหน่อยผู้ชายแม่งก็ต้องมาแบบชกมวยวะ
แมน
อีหลีเด้เป็นอย่างก็ต้องอยากต่อยตีวะ
มัน แล้วแต่คนหรอกไอ้
เฮ้ยมันอยากต่อสู้เดี๋ยวอยากต่อสู้นั่นลึกๆบ่ได้มาจากชกมวยอยากต่อสู้ใส่คำนี้ก็ได้
แมนครับ
อยากสู้อ่ะอยากปากแตกอ่ะ
ตอนเด็กผมโดนรังแกบ่อยด้วย
นี่แล้วมันยังไงต่อพอนี้เราก็เลยเริ่มซ้อมเหรอหรือว่ายังไง
ครับได้เริ่มซ้อม ซ้อมมาเรื่อยครับก็ได้ชกก็ชกไฟต์แรกก็แพ้ครับ
เป็นยังไงบรรยากาศการชกตอนแรกประกบคู่มันเป็นยังไง
ก็
จำได้ไหม
มวยแถวบ้านแหละก็ชกกันแต่ก็แพ้ครับพี่
มีรายการมวย
ประมาณ20 23 โลครับ
23 โลแถวบ้านมีจัดม
ครับ
วย
ครับ
ที่บ้านเราก็ซ้อมมวยอยู่ค่ายมวยอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ายอะไรอ่ะ
ค่ายไซมูนสนุกเกอร์ครับ
ฮะไซมูนสนุกเกอร์อ๋อเป็นค่ายใหม่หรือว่าค่ายเก่าแก่
ไซมูนสนุกเกอร์ ค่ายก็ค่าย ก็ของภาคอีสานอยู่ครับก็ชกมานานนะครับ
ก็แถวภาคอีสานก็
ครับแต่ว่า
ดังอยู่
ครับแต่ในกรุงเทพไม่เท่าไหร่
แต่เราอ่ะเป็นเด็กกรุงเทพเว้ยแล้วกลับบ้านไป
ครับ
มันเป็นยังไงวะบรรยากาศ
แรกๆก็ไม่ชอบนะพี่ <laughs> แต่อยู่ไปนานๆก็ชอบมันก็สนุกดีครับพี่
งั้นก็แสดงว่าก็โอ้กลับไปอยู่อีสานก็อยู่ได้เพราะค่ายมวยเลย เพราะมีบรรยากาศรอบข้างค่ายมวยอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเล่นอะไรนอกจากมวยสมัยเด็ก
เล่นฟุตบอลครับ
ๆเตะบอล เฮ้ยเอาแสดงว่าเตะบอลก็ต้องมีเตะที่โรงเรียนอย่างนี้เหรอ
ครับ
กลับบ้านก็ค่ายมวยเตะบอลบ้าง
ครับ
แล้วมันยังไงต่อทีนี้เราชกไฟแรกมันเป็นไงนะ
ไฟต์แรกก็แพ้
แพ้
ก็กลับมาซ้อมเหมือนเดิมกลับมาซ้อม ต่อไปก็แพ้อีกครับ
แพ้อีกไฟสองก็ยังแพ้อีกจำชื่อนักมวยได้ไหมจำ
ได้ครับก็ชื่อนี้เลยครับชื่อนี้เลย
เราใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ
พลอยรุ่งเพชรเลย
ครับผม
นะครับ แล้วมันยังไงต่อที่ภาคอีสานนี่เราไปดังไงทำไมได้เข้ากรุงเทพอีกอะ
ก็ มีลูกพี่ดันมาชกครับจนมาชกในกรุงเทพครับรายการใหญ่วันนั้นเป็นรายการเปิดตัวโปรโมเตอร์สจชิดแปดริ้วครับรายการ
อ่า
ที่ซูเปอร์เล็กต่อยกับเสกสรรครับผมต่อยหลังคู่นี้ครับ
อ๋อ
ต่อยกับรักสจชิดแปดริ้ว
รักตอนนี้เขาชื่ออะไร
เขาชื่อนี้แหละครับแต่ว่าเขาเลิกไปแล้วจะเลิกไปแล้ว
เขาเลิกไปแล้ว
ครับผม
เราชนะดิถ้างั้นอ่ะ
ชนะครับ
เปิดหัวที่กรุงเทพไฟแรก
ชนะ
หล่อเลย
ครับ
เอางั้นถ้าเราไม่ดังเราไม่เด่นในอีสานเราจะมาได้ไงอ่ะ
แล้วก็กลับไปต่อยอีสานแล้วก็ได้แชมป์ภาคอีสานแล้วก็ได้ แชมป์ชมรมแชมป์มวยภาคอีสานได้มาสองรุ่นสองเส้นครับ
กลับคือพอเรามากรุงเทพแล้ว
แล้วก็กลับไปต่อยกรุงเทพก็
กลับ
เป็นแชมป์ชนะเพชรมาลัยกับชนะเพชรศรีนินครับ
เพชรมาลัยไหนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์
เพชรเจริญวิทย์ครับผม
โอ้โห แต่ดูเหมือน
พลิกชนะ21-1ครับ
อ่า
จะโดนน็อกแล้ว
โอมาแสดงว่าเป็นรุ่นพร้อมๆกันพวกเป็นมาลัย
ครับรุ่นเดียวกันครับกับโขนตีมา รุ่นเด็กนี่แก่เพชรนี่ผมต่อยมาต่อย
เจอกัน
โขนต่อยเพชรมาลัยต่อยหมดเลยครับ
เจอกันหมดนึกว่าบอลลีกอ่ะ
ครับผม
เออถ้านับแต้มได้เลย
ต่อยกันจนโตครับต่อยกันถึงปัจจุบันนี้ครับ
ต่อยกันจนโต
ครับผม
นะครับ แล้วแสดงว่าเราเข้ากรุงเทพเร็วมาก เร็วไหม
เข้าเร็วครับชกมวยไม่ถึง30ครั้งครับผมคือกรุงเทพครับผม
เข้าเลย มันก็ต้องมีฝีมือดีวะแสดงว่ามันก็ต้องมีฝีมือให้มึงฟังไว้ ฟังไว้ แสดงว่าเราก็มีฝีมือระดับหนึ่ง
ครับผม
อาจจะเป็นไงเพราะว่าแต่แบบ
ไม่มีแบบว่าก็มีคนสอนดีครับพี่เขา เราอยู่ในวินัยแล้วตอนเด็กผมไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับพี่
อ่า
ซ้อมมวยเนี่ยครับ เขาก็ดูแลดีบำรุงดีครับ
ครับ
การสอนเขาก็สอนดีครับพี่
ใคร
พี่ก๊อฟครับก๊อฟไซมูล
ก๊อฟไซมูลเลย
ครับเขาก็สอนผมดี การสอนมวยผมอะ
อืม
มันก็เลยเก่งไวด้วยอยู่กับคนเก่งอย่างเงี้ย
บรรยากาศที่บ้านของเราตอนเด็กบรรยากาศชีวิตวัยเด็กเรามันเป็นยังไงอะ
ก็มีความสุขดีนะพี่
ไม่หมายถึงว่าแบบบรรยากาศรอบข้างมันเป็นยังไงมันเป็นแค่ค่ายมวยเลยหรือว่ามีเที่ยวธรรมดาตามภาษาวัยรุ่นมีเพื่อนเยอะไหมเพื่อนในโรงเรียนหรือว่ายังไง
ก็มีนะครับ
มี
มีก็มีเยอะอยู่ครับ เยอะอยู่
ก็ฮอตอยู่แหละเราก็เป็นนักมวยเนาะ
<laughs> ครับ
เออ
<laughs>
เราก็เรียนตอนนี้เราเรียนอยู่ถ้าอายุ19เรียนอยู่ม.6
ม.6ครับจะเข้าปีหนึ่ง
ได้ที่เรียนยัง
ว่าจะเรียนมตราบัณฑิตครับ
รัตนบัณฑิตแอดมิชชั่นหรือรับต้องรับตรงแหละ หาโควต้าเอาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออถ้าไม่ได้ปีนี้ก็รอปีหน้าได้รอเรียนแม่งเลยเอาให้มันได้ที่นี่แหละมันจะได้ไม่วุ่นวายเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ ไฟท์ที่ เจ็บตัวที่สุดมีไหม
ต่อยกับรักเอราวัณครับ
อ่ะผมจำหน้ารักได้ ผมจำหน้ารักได้
รักเอราวัณไม่รักนั่นนะพี่อันนี้
รู้ จำหน้ารักเอราวัณได้
วันนั้นป้องกันแชมป์ช่องเจ็ดสีครับ
ป้องกันแชมป์ช่อง7
ครับผมกับรักเอราวัณ
มันเป็นยังไงอะเรทราคาเรารู้บ้างไหมเนี่ยไปนั้น
รู้อยู่ครับยกหมดยกสามนี่โดนหมัดครับเมาครับหมดยกแล้วก็พลิกกลับมาชนะครับ
ไฟนั้นผมไปดูกับตาเลย
เราเป็นฝ่ายแดง
ครับ
วันนั้นฝ่ายแดงเนี่ยคุ้นๆเหมือนได้ดูเลย
ครับ แล้วยกสี่ผมฉายทั้งยกเลยครับ เกือบน็อกเลยครับแต่ว่า
แต่ทำไมถึงเจ็บอ่ะไปโดนอะไร
โดนเตะขาครับ <laughs> ครับผม
ขาเดี้ยงเหมือนกัน แล้วไฟท์ที่ประทับใจที่สุดมีไหม
ไฟที่ประทับใจที่สุดก็ชนะเพชรบ้านไร่ครับ
เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเนี่ยนะ
ครับผม
มันเป็นยังไงอะเพชรบ้านไร่
มาต่อยกันมันมากครับพลิกเหมือนกันพลิกยกห้าเหมือนกันครับพลิกยกห้าครับ พลิกกลับมาชนะวันนั้นชิงแชมป์ช่องเจ็ดด้วยครับ
ไปพลิกยกห้าเลย อ๋อเราชิงแชมป์กับเพชรบ้านไร่
ครับ102 ปอนด์ช่องเจ็ดสี
งั้นก็แจ้งเกิดมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ครับก็
แบบคนรู้จักแม่งทั้งประเทศอ่ะ
พุ่งเลยครับ ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้ผมคุยกับนักมวยดังนี่หว่า เฮ้ยเราคิดว่าเราดังไหม
ผมก็ว่า
อันนี้ไม่
ผมก็ว่าไม่เท่าไหร่นะครับพี่
ต้องนี่นะ <laughs> เออ
ไม่เท่าไหร่นะครับพี่
เออ เออ
ครับ
พีเอสแซวมาพีเอสบอกว่า
แกก็เป็นคนทำผมก็ตอนผมชอบ
เออ พีเอสบอกว่าจะไปสัมภาษณ์มันทำไมมันเลิกชกแล้ว <laughs> จริงๆไม่ใช่มันเพิ่งมาถึง
ครับ
เออเพิ่งมาถึงแล้วก็มาวิ่งได้แค่วิ่งแต่ว่าไปปั้มยังไม่ได้
ครับ
นะครับ โอเคเรามีไฟท์ที่ประทับใจที่สุดแล้วเรามีไฟท์ที่เจ็บตัวมากที่สุดแล้ว
ครับ
แล้วก็เส้นทางอายุเราแค่19ปี เราต่อยมวยมารวมกี่ไฟท์แล้ว
ไม่เกินเจ็ดประมาณ70ไฟครับ
เฮ้ยแบบ โอ้ยต่อยน้อยมากเลยอะ โม้เหรอ <laughs> ผมมีน้องคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆก็บอกโม้เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยเอาจริงๆเราคิดว่าตัวเองต่อยน้อยเนาะ
70ไฟครับจริงครับพี่
70 ไฟท์ไปเทียบกับพวกรุ่นเดียวกันก็คล้ายๆกันแหละแต่บางคนอาจจะ
แต่ว่าบางคนเขาชก
หลักร้อย
หลักร้อยครับ
ใช่บางคนมีหลักร้อยไง
คนน้องในค่ายผมชกเป็นร้อยพี่แต่ว่าภาคสามผมไม่ได้ต่อยมั่วพี่ไม่ได้ต่อยแบบว่าวันนี้ต่อยวันนี้ต่อยอย่างนี้นะ
แสดงว่า
ผมคือว่าซ้อมไปชกแบบเดิมพันเลยพี่แบบเดิมพันเยอะผมค่อยไปซ้อมชก ลูกพี่ผมไม่ชกอย่างนี้พี่
ทีมงานน่ะหาคู่ให้ดีมาก
ใช่ครับมันประกบมั่วไม่ได้คือว่าผมมีชื่อมาก่อนตัวพี่
เออ
ชื่อมาก่อน
นี่ถือเป็นกลไกการสร้างมวยเนาะ
ครับลูกพี่ผมเป็นคนแบบนั้น
เหมือนกับ เออเจ๋งเก่งเก่งถือว่าเจ๋งเลย
มันก็เลยมันไม่ได้เข้ากรุงเทพไปขนาดนี้ครับพี่
เออเออจริงๆจริงเนาะแบบถ้าเราแบบจับประกบคู่ดีๆดังเลยนะ
ครับ
เออนี่ก็คือการสร้างมวยที่ดีแล้วก็แค่การประกบคู่ดีๆไม่ได้ต้องมีฝีมือด้วย
ครับผม
เราเป็นมวยสไตล์ไหนเราบอก ตัวเองที่เรามองคิดว่าเรา
มวยฝีมือมีเข่าครับพี่ มวยฝีมือ
ฝีมือเราเล่นวงในได้
ได้ครับ
อืม โอเคนักมวยที่เราชอบล่ะ
ซูเปอร์เล็ก
ซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า
ครับผม
เฮ้ยซูเปอร์เล็กทำไมถึงชอบซูเปอร์เล็ก
ชอบการวางเท้าเขาครับเตะขวาแรงดีครับ
เตะบอลเนี่ยนะ
<laughs> ไม่ใช่เตะคนครับ
<laughs>
<laughs>
โอเคชอบซูเปอร์เล็กมีคนอื่นอีกไหม
ก็มี พี่ในค่ายครับโซแบงครับผม
ในค่ายคือใคร ซูเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิต
ครับผม
ซูเปอร์แบงค์หน้าตาไงวะ
รู้ดังจะตายไม่รู้จัก
ขอโทษขอโทษหลายๆ เออซูเปอร์แบงค์เออเออจำนะ
พี่คนอีสานปะ
แมนแมนไอคนอีสานนี่แหละอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆ อีกคนนึงก็ซูเปอร์แบงค์
ครับผม
ซูเปอร์แบงค์เนี่ย
คนอีสานคือกันเลย
เราชอบซูเปอร์แบงค์เราชอบซูเปอร์เล็กเฮ้ยมวยทางคล้ายๆกัน
ครับผมก็มวยฝีมือครับพี่
เออ ต้นแบบของเราล่ะมีไหมที่เราคิดว่าแบบเราดูมวยแล้ว แบบไม่อยากใช้อยากทำแบบนี้ยังเลยวะอะไรเงี้ยมีไหม
ชอบแบบชอบ ถ้าอยากเป็นต้นแบบผมอะ ลุงนารายณ์พี่ลุงนารายณ์เกียรติหมู่เก้า <laughs> ชอบในค่ายนี้ครับ
เออ ตัวนี้พิ้วจริง
ใช่ครับแกผิวถอยเตะ
ยอมรับ พิ้วมากแล้วก็เราคิดว่าเราจะโตขึ้นไปกว่านี้เราอยากจะไปหยุดที่ weight เท่าไหร่คิดว่า
115ก็พอแล้วพี่
เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยมัน
มันไม่ถึงแล้วพี่
อุ้ยถ้าอุ้ยแต่ว่าเนาะตัวเล็กด้วยเนาะ
ครับมัน
งั้นก็เป็นเทพ115ก็ได้ปะ
พ่อแม่ไม่ตัวใหญ่ครับ ใช่ครับถ้าลุงนารายณ์ก็พอแล้ว113
โอ้115เองแต่ว่าก็อย่างว่าตอนนี้อายุ19แล้ว
ใช่ครับมันก็จะได้อีกนิดนึงครับพี่มันก็จะถ้าเราทำตัวดีๆก็จะได้อีก
ได้อีกนิดนึง
ถ้าเราไม่เที่ยวไม่นั่นดูแลตัวเองหน่อย
115
ครับผม
17 10 10เขามีเอา15ได้แล้วก็18อีกเวทหนึ่งที่กำลังดี
ครับผมใช่ครับ
เวทรอๆใช้คำนี้เพราะว่าเอาจริงมันขึ้นอยู่กับเรื่องของน้ำหนักด้วยเนาะ
ใช่ครับ
บางทีสมัยก่อนคนที่จะไปเป็นยอดมวยหรือเป็นอะไรเงี้ย
อยู่ที่เวทด้วยครับ
มันอยู่ที่เวทด้วยอันนี้จริงๆเลยเพราะว่าผมเคยคุยกับคนที่ตัดสิน ยอดมวย
ครับอยู่ที่เวทด้วยนะเขามองที่เวท
ประมาณนี้เราคุยกัน ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ช่วง
อนาคตต่อไป เผื่อกลับมาย้อนดูคลิปตัวเองอยากบอกอะไรกับตัวเองบ้างไหมวะ
ก็
เผื่อแม่งแบบอยู่ดีแบบเอ้ยเกือบเปิดมาดูช่องนี้วะกูเคยพูดอะไรไปวะ
<laughs> ก็อยาก
พูดดีๆนะ
ก็ภูมิใจนะที่ตัวเองได้เดินมาถึงในจุดนี้ได้ครับพี่ ไม่คิดว่าเราจะมาถึงในจุดนี้ได้ครับ
ดีใจกับตัวเอง ตอนนี้คิดว่า
ดีใจ
สุดยอดแล้ว
ยังครับยังไม่สุด
จะไปสุด ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละแต่ว่าคิดว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เสียใจในที่ตัวเองเลือกแล้ว
ครับ ครับผมใช่ครับ
บอกกับคนที่ อยากต่อยมวยแต่ว่ายังลังเล หรือว่าคนที่แบบต่อยมวยมาแล้วพักนึงแบบเหมือนพวกสมัยเรามันต้องมีบ้างแหละสมัยที่ต่อยมาแล้วเลิกดีมั้ยมีไหม
ผมก็เคยเลิกนะพี่
ใช่ไหมมันมีไงก็ลองบอกเข้ามาดิมันเป็นยังไง
ติดเพื่อนครับติดเพื่อนติดแบบเราไปเตะอยากเล่นแบบคนอื่นแบบไปแบบคนอื่นเล่นได้ครับ
ชีวิตวัยเด็กเนาะมันต้องมีเนาะ
อยากไปเล่นเกมอยากไปเตะบอลเนี่ย
เออ
ก็ ก็หนีไปก็เลิกชกไปช่วงหนึ่ง ก็กลับมาชกใหม่
แล้วนั่นแหละบอกจะบอกอะไร
ก็ <laughs> ไม่มีอะไรบอกพี่บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกเหมือนกันผมก็ต้องบอกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เคยอยู่ในจุดนั้นมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
แต่ผมกลับมาใหม่
ครับ
ทำไมถึงกลับมา
ก็มันลืมไม่ได้พี่มันติดแล้วมันติดครับ
ยังมีมวยอยู่
ครับมันติดมวยไปแล้วพี่
โอเค ก็ขอบคุณพลอยรุ่งเพชรมากๆนะครับชื่อเล่นชื่อลุง
ลุงครับ
นะครับขอบคุณมากๆ
ครับผม